ดีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ วันนี้จะพามาชม พระหางหมากพิมพ์พระเนตรจุดนะครับ คนนี้พิเศษมากนะครับเพื่อนๆนะ ครับก็จะแตกลายงาธรรมชาติเลยครับดูแป้งแตกลายงานะ ก็หายากครับไม่ได้มีเกิดขึ้นทุกองค์นะครับ ถือว่าสวยธรรมชาติคลาสสิกมากครับผมนะครับผมแตกลายงาครับผม ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะฮะ นานๆเจอที่นะครับนะฮะ เพื่อนๆมาดูนะฮะพิมพ์พระเนตรจุดเนี่ยเพื่อนๆดู พระเนตรด้านขวานะฮะ ก็จะมีจุด จุดจุดในพระเนตรนะฮะพระเนตร ครับผมนะฮะพระเนตรจุดนะครับผม ก็เรียกพระเนตรจุดนะฮะ ก็ เป็นที่มาของพิมพ์นะครับ ก็เป็นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ครับเพราะหางหมากก็จะมียอดนิยมหลายรุ่นนะครับหลายพิมพ์นิยมฮะ ครับเพื่อนๆมาดูสังเกตฮะของแท้นะฮะ ยันด้านขวามือนะครับ ก็ก็จะไม่ ติดขอบนะฮะจะไม่ติดขอบบนนะฮะนะฮะ แต่ถ้าด้านด้านซ้ายมือก็จะติดขอบบนฮะนะฮะ สังเกตได้ง่ายครับพื้นฐานเลย ฮะ เอาหลวงพ่อต้องคมชัดลึก ล่ำล่ำแบบนี้นะฮะ ล่ำล่ำแบบนี้องค์ชัดลึกล่ำล่ำแบบนี้ฮะองค์หลวงพ่อนะครับเนี่ย นะครับองค์หลวงพ่อต้องชัดลึกล่ำล่ำแบบนี้นะครับ นะครับความคมชัด ธรรมชาติแล้วก็ความคมชัดนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็น ฟอนต์นะฮะฟอนต์ หนังสือวัดท่าซุงนะครับเพื่อน วัดท่าซุงก็จะ คมๆชัดๆนะฮะ ครับเป็นแตกลายงานะเพื่อนนะธรรมชาติสวยงามมากรุ่นนี้ครับ นะฮะ ครับ ก็เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อนะครับนะ พิมพ์พระเนตรจุดนะฮะ นะครับเพื่อนมาดูขอบนะขอบตัดมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน ขอบตัดนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นคราบ คราบแป้งขาวๆข้างก็จะเป็น เนื้อ เนื้อผงเนื้อไอ ตัวพระนะครับผม ด้านหลังก็จะ เป็นรูปหลวงพ่อนะครับเนี่ย ต้องคมๆชัดๆแบบนี้นะเพื่อนนะตัวหนังสือนะ พระพรหมราชญาณเนี่ย ต้องต้อง ให้เลือกคมๆชัดๆให้ไว้นะครับเพื่อนจะได้ของแท้ครับ ต้องเลือกคมๆชัดๆนะฮะ ของของเก๊ก็ ใกล้เคียงฮะถอดติดฮะแต่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เก๊เหมือนนะครับเพื่อนๆเก๊เหมือนนะฮะ เพื่อนจดจำธรรมชาติให้ขึ้นใจครับ นะฮะข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ต้องชัดๆแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวกดนะเพราะนะครับเพื่อนเป็นตัวกดนะ กดปั๊มลงไปนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็จะจำผิวพรรณนะผิวพรรณก็จะแตกรายงานแบบนี้ฮะเนี่ยธรรมชาติจะเป็นแบบนี้เลยนะธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ ดูนะครับธรรมชาติแน่นอนนะสวย นะครับผม ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดเยี่ยมหลวงปู่นะครับผม ครับ อ่า สวยๆนี่ก็ทะลุหลักหมื่นนะฮะสวยๆทะลุหลักหมื่นเลยครับ อ่าทะลุหลักหมื่นแล้วครับสวยๆครับ อ่า องค์นี้ เปิดแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผม อ่าฮะเปิดแบ่งปันฮะองค์นี้เอา ห้าพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนๆนะครับ แตกรายงานนิยมหายากครับเพื่อนๆนะครับผม ครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ